มากราบขอโอกาสจริงนะครับ คือ อาจจะเหมือนคนโรคจิต แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ คือผมพยายามหาวิธี แล้ววิธีที่ง่ายที่สุด ที่จะทำให้คนเรามีความสุข เกิดสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับคนกับสังคม กับสิ่งมีชีวิต กับโลกใบนี้มาตามลำดับจริงๆ ก็คิดหาวิธีมาตามลำดับ จนมาเจอตามชื่อวิดีโอนี้แหละนะครับ ตอนนี้ฉลาดระดม ให้เคยทำได้ทำถึง ซึ่งก็เป็นแบบดีๆนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ พอผมเจอคำนี้เนี่ยนะครับ หลังจากที่ทำการบ้านมานานแล้วแหละนะครับ แต่พอเจอคำนี้เนี่ย ทุกอย่างมัน มันง่ายขึ้นจริงๆนะครับ ก็คือจากตัวเราเองนี่แหละ เพราะว่า มันเหมือนกับ การที่คนคนหนึ่งอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย ก็เริ่มจากจากจุดเล็กๆของการลงทุนนะครับ คริสเตียโน โรนัลโดก็เริ่มจากจุดเล็กๆของของการที่แบบ เขารู้เห็นคุณค่าสัมผัสคุณค่าของการเตะฟุตบอลก็คือการที่เขาไปเตะฟุตบอลเนี่ย เริ่มต้นก็คือเขามีข้าวทานจากที่จากคนที่ มีไม่ไม่ไม่ค่อยมีข้าวทานมากเท่าไหร่ เป็นมีข้าวทานแบบเต็มที่เนี่ยมันมีคุณค่านะครับจากเริ่มที่แบบ ไม่เคยมีรายได้แต่มีรายได้จากการเตะฟุตบอลของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับทุกท่านครับ ผมไม่ได้มาบูลลี่คริสเตียโน โรนัลโด แต่ การที่คนเราเนี่ย ไปเคยนะครับ ไปเคยทำได้เคยทำถึงเนี่ย ทุกอย่างมีการเริ่มต้นนะครับอยากให้ไปเริ่มต้นจากวิดีโอหมายเลขต่างๆลองดูนะครับถ้าขี้เกียจนะ อยากให้อย่างวิดีโอนี้หกร้อยเก้าสิบเอ็ดใช่ไหมเราก็ย้อนกลับไปดูหกร้อยเก้าสิบ หกร้อย แปดสิบเก้าไล่ไปตามลำดับแหละนะครับก็ก็จะรู้ว่าเออมันเป็นไปได้นะอย่างเนี้ย แนวคิด คือหลังจากนี้เนี่ยผมมีอาชีพมีอาชีพการงานที่ดีมากๆเลยแหละนะครับแต่ผมจะทำเรื่องนี้เป็นอาชีพเสริมแปลว่าอะไรครับเฮ้ยดามน้องดาม ลองมาใช้เทคนิควิธีทั้งหมดเนี่ยแต่แต่มันเอามาที่ระดมตรงนี้แหละระดมให้เคยทำได้เคยทำถึงแบบฉลาดเนี่ยนะครับ เอามาใช้แก้ปัญหาเอามาใช้ดำเนินงานนี้สิ ผมว่าผมจะพอหาแนวทางได้มันเหมือนกับ ถ้าคำตอบของการที่จะทำให้โลกทั้งใบดีขึ้นได้ เราไม่ได้บอกว่าเราต้องไปบังคับใครเลยนะครับไม่ต้องไปกำหนดเงื่อนไขอะไรเลย เอาระดับประเทศก็ได้ระดับโลกก็ได้ระดับภูมิภาคของโลกก็ได้ก็คือการตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงแห่งแรกขึ้นมาก่อนซึ่งศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงแห่งแรกเนี่ยไม่ต้องสำเร็จ นะครับขอแค่ตั้งขึ้นมาจากคนที่เต็มใจแล้วฝึกให้ผ่าน ขอแค่ตั้งขึ้นมามันอาจจะยังไม่มีประโยชน์ก็ได้แต่ขอตั้งขึ้นมาก่อนเพราะว่าอะไรครับ รถยนต์คันแรกเนี่ย เชื่อไหมว่า แม้แต่เขาคิดเข้าไปคิดค้นแล้วเนี่ยจนเกิดรถยนต์คันแรกขึ้นมาเนี่ยคันแรกจริงๆที่เกิดขึ้นมาเป็นรูปร่างรถยนต์เนี่ย รถยนต์ก็อาจจะยังวิ่งไม่ได้สมาร์ทโฟนเครื่องแรกเนี่ย ที่สร้างขึ้นมาเป็นเครื่องเนี่ย เครื่องแรกจริงๆอาจจะยังใช้ไม่ได้นี่คือกฎธรรมชาติแต่ทุกวันนี้เนี่ยรถยนต์เต็มโลก และ ไอ้สมาร์ทโฟนเนี่ยโอ้โหบางคนมีมากกว่าหนึ่งเครื่องนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงเนี่ย จุดแรกที่เริ่มต้นแล้วมันสร้าง จนเกิดเป็นศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงเนี่ย มันไม่ต้องใช้การได้ แต่ขอแค่สร้างเดี๋ยวมันจะมีรุ่นต่อๆไปอ่ะสมมุติละกันนะครับ สมมุติว่า สิ่งที่จะทำให้โลกทั้งใบดีขึ้นมาได้แบบดีๆแบบไม่ต้องไปจับใครเข้าคุกแบบไม่ต้องไปสร้างโมเดลว่าคนเราต้องเลิกเลิกคดโกงต้องเลิกทิ้งขยะต้องเลิกสร้างมลพิษเราไม่ต้องไปรณรงค์อะไรอีกอีกเลยสมมุติสมมุติแต่แต่อยากอยากดำเนินการตามกฎหมายอยากรณรงค์อะไรผมก็ไม่ได้ว่านะครับ แต่ผมบอกว่าขอแค่ตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงแล้วจะทำให้โลกดีขึ้นทยอยดีขึ้นหลังจากนี้เนี่ย ท่านคิดว่าควรจะให้เงินเท่าไหร่ อ่ะสมมุติว่าผมบอกง่ายๆแล้วกันนะครับคนมี แปดพัน ล้านคนเนี่ยผมขอแค่คนละหนึ่งบาท เอา แปดพัน ล้านบาทมาตั้งโอ้โหหรูเลยครับยังไงก็สำเร็จนะครับผมก็จะอาศัยสัก ห้าสิบล้านตั้งศูนย์แรกขึ้นมาก่อน <laughs> ถูกไหมครับแล้วค่อยเสริมเติมแต่งปรับเปลี่ยนอ่าคนบางคนเจ้าเล่ห์เนาะถูกไหมล่ะครับอ่าต้องปลดคนนี้ออกนะต้อง ทุกอย่างเริ่มจากคนนะครับ มันเหมือนกับเคยเห็นไหมครับคนที่แบบ ไปทำงานนี้นะโอ้มันไม่ได้ครับมันติดตรงนั้นมันติดตรงนี้ค่ะมันมันมีปัญหาตรงนี้ค่ะมันไม่ได้ค่ะ อ่ะมีมีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งท่านบอกว่าอะไรนะ เฮ้ย ก่อนจะตอบว่าไม่ได้อะ ก็คิดดูหน่อยทุกวันนี้เนี่ย เขานำยานอวกาศอะไปลงบนดาวอังคารได้แล้ว ฉะนั้นเนี่ยอะไรในโลกใบนี้เนี่ยอย่าเพิ่งตอบว่าไม่ได้เลยไปลองทำก่อน ถ้ามันไม่ได้จริงค่อยว่ากัน นั่นแหละนะครับทั้งหมดเริ่มต้นจากคน ผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไรครับทุกท่านครับ ยังไม่ต้องเชื่อว่า ศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงจะทำได้หรือไม่ ขอเพียงแค่บอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับไม่ต้อง เชื่อว่าการตั้งทีมที่จะตุดจุดติดนะครับ กระแส innovation หรือกระแสนวัตกรรมที่จะเลิศล้ำยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย ไม่ต้องเชื่อว่ามันจะทำได้นะครับ แค่บอกต่อวิดีโอนี้ไป เดี๋ยวจะไปถึงคนที่ทำได้เพราะคนที่ทำได้เมื่อมารวมตัวกัน มันจะระดมพลังทั้งปวงเนี่ย ให้มันเกิดขึ้นมาได้ซึ่ง การจุดติดนวัตกรรมหรือ innovation ที่น่ารักการติดเครื่องมันให้ได้การเริ่มต้น ศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงแห่งแรกของโลกซึ่งอาจจะยังใช้การไม่ได้แต่มีการอัปเกรดยกระดับพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ในท้ายที่สุดครับ มันจะเป็นประโยชน์ ต่อมวลมนุษยชาติ โอเคไหมครับ แล้ววิดีโอนี้คือวิดีโอหมายเลข หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ไม่ใช่นักพูด และไม่ใช่นักวิชาการ ที่ไปหาตำรามาสักเล่มหนึ่ง แล้วมาบอกว่า นี่คือจุดเริ่มต้น ของการสร้างสรรค์อย่างมากของโลก เพราะว่าเขียนไว้แล้วในตำรา แต่มันเกิดจากการที่ผมตั้งใจ และค้นหามาตามลำดับ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านจัด จัดเหตุการณ์มาให้ทั้งเหตุการณ์ดีและไม่ดีนะครับ เป็นบทเรียน ผมก็ได้บทเรียนรายวันของผมนี่แหละ ก็มาอัดวิดีโอรายวัน ซึ่งแต่ละวันเนี่ย ถ้าไปดูอ่ะ ก็อัดหลายวิดีโอ ก็เจอเจอปุ๊บ อัดเลย เจอปุ๊บ อัดเลย จนมันมาเจอคำนี้แหละ แล้วได้อย่างแน่นอน มันเหมือนกับพี่ๆถ้ามาบอกว่า เอ้ย ดาม ไปเซตหน่วยงานนี้ให้มันดีสิ ผมก็บอกว่า อ๋อ เริ่มแรกนะครับ ผมได้อัดวิดีโอหมายเลขตั้งแต่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม จนถึง หกร้อยเก้าสิบเอ็ด นี่แหละ ถ้า คนในหน่วยงานนั้นเนี่ย บุคลากรในหน่วยงานนี้เนี่ย ขี้เกียจ ก็ไล่ดูจากวิดีโอหมายเลข หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ไล่ไปเรื่อยนะครับ จะดูเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน ผมก็จะคุยเรื่อง ความเข้าใจร่วมกัน หลักการเคลียร์คลิกขังนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไอการระดมนี่แหละ รวมถึง การที่รู้ว่าทุกคนมีงานมีหน้าที่ เราทำงานเพื่ออะไรเพื่อเงิน เพื่อสิ่งที่เราต้องการ เพื่อผลประโยชน์และความพึงพอใจ แต่ เราก็ได้รับในสิ่งที่เราต้องการก็คือเงินเดือน จากนั้นเนี่ย เราต้องทำงานและหน้าที่ ให้เป็นไปตามความมุ่งหมายของหน่วยงานขององค์กร แต่ไม่ละเลย ความมุ่งหมายความต้องการของพวกเรา อ่ะ มันก็จะมาคุยกันเพื่ออะไรครับ เพื่อให้รู้งานรู้หน้าที่ เพื่อให้รู้พลัง ความเหมาะสม ที่จะ ไปทำงานทำหน้าที่ จากนั้นน่ะงานและหน้าที่เนี่ยมันต้องเป็นเป็นงานเป็นหน้าที่ของหน่วยงานองค์กร เราต้องมีกระบวนการทำงานมีความสอดคล้องกัน เราต้องมีทีมผัง เราต้องยกระดับพัฒนาทีมผังให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ซึ่งคนที่จะมากำหนดทิศทางทั้งปวงเนี่ยคือใคร คือผมใช่ไหม ไม่ใช่ คือพวกเราทุกคนที่มาคุยกัน แล้วมาหาจุดมาจับจุดร่วมกัน ซึ่งผมไม่ได้อวดเก่งนะครับ ทุกคนนะคิดออกอยู่แล้ววิธีการ เราเราจะดูยังไงอ่ะ อ่า ก็เริ่มต้นที่ความมุ่งหมาย ยกตัวอย่างนะครับ เริ่มต้นที่ความมุ่งหมาย ความมุ่งหมายทำยังไง ทุกคนจดออกมาเลยว่า สิ่งที่ควรจะเป็นความมุ่งหมายคืออะไร เขาก็จะจด ทั้งส่วนที่เป็นความมุ่งหมายของ ส่วนรวมและส่วนตนออกมา เราก็มาดูว่าความมุ่งหมายตรงนี้แหละ มันมีคนเขียนออกมาเยอะสุด อ่า ก็อันดับแรกเอาไว้เบอร์ต้นๆก่อน จากนั้นเนี่ยค่อยมาจัดลำดับความเร่งด่วนกันอีกทีหนึ่งทุกท่านครับ ทั้งหมดเนี่ยคือตัวอย่าง ของการที่ตอนนี้เนี่ยฉลาดระดม ตามชื่อวิดีโอเลยครับ ให้เคยทำได้เคยทำถึงเคยยิ่งขึ้น เคยสำเร็จขอแค่เคยครับ ก็ต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆด้วย เพราะว่าตรงนี้เนี่ย คืออยากจะขอร้องจริงๆว่าช่วยบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อย เพราะว่า จุดนี้แหละจุดเดียวนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเชื่อผม แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าผมจะมาโกหกหลอกลวง เพราะว่าถ้าโกหกหลอกลวง มันก็จะฟ้องไปในตัวมันเองนั่นแหละ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ